เคยสังเกตไหมครับว่า บางคนในชีวิตจริง ดูเหมือนจะเป็นคนดี มีน้ำใจ มีคุณธรรม แต่ชีวิตกลับเต็มไปด้วยอุปสรรค ความลำบาก ความเจ็บป่วย หรือแม้กระทั่งความยากจน ในขณะที่บางคนทำอะไรก็ดูราบรื่นไปสหมด เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร บางคนอาจจะคิดว่ามันคือโชคชะตาหรือความบังเอิญ แต่ในทางพระพุทธศาสนาแล้วคำตอบของเรื่องนี้จะทำให้เราเข้าใจชีวิตได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปทำความเข้าใจกับเรื่องราวที่ฟังดูย้อนแย้ง เรื่องนี้นั่นคือเรื่องของคนมีบุญมาก แต่เกิดมาชาตินี้ลำบาก ฟังดูแล้วอาจจะขัดแย้งใช่ไหมครับ แต่รับรองได้เลยว่า เรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้ จะทำให้ทุกท่านได้พบกับสัจธรรมที่แท้จริง และเมื่อเราเข้าใจเรื่องนี้แล้ว เราจะมองเห็นความหมายของชีวิตในอีกมุมมองหนึ่งเลยครับ ความลับที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ในทางพระพุทธศาสนาเชื่อว่า ชีวิตของเราไม่ได้มีเพียงแค่ชาตินี้ชาติเดียว แต่เราเวียนว่ายตายเกิดมาแล้วหลายภพหลายชาติ และกรรมที่เราได้กระทำไว้ในอดีตชาติ ทั้งดีและชั่ว จะส่งผลมาถึงปัจจุบันชาติและชาติหน้าอย่างแน่นอน คนที่มีบุญมากแต่เกิดมาในชาตินี้ลำบาก มีเหตุผลหลักๆ ที่เป็นไปได้อยู่ 3 ประการครับ 1. บุญนั้นยังไม่สุกหงอมพอ บุญที่เราทำในอดีตชาติ เปรียบเสมือนผลไม้ที่ปลูกเอาไว้ บางลูกอาจจะยังดิบอยู่ ยังไม่สามารถให้ผลได้ในชาตินี้ หรืออาจจะสุกแล้ว แต่ยังไม่ถึงฤดูกาลที่เหมาะสมที่จะเก็บเกี่ยว เปรียบได้กับคนที่มีบุญเก่ามาก แต่บุญนั้นอาจจะยังไม่ส่งผลในชาตินี้ หรือกำลังจะส่งผลในอนาคตอันใกล้ หากเขาผู้นั้นไม่ย่อท้อและยังคงสั่งสมความดีต่อไปอย่างสม่ำเสมอ 2. ถูกบาปเก่าตัดรอน ข้อนี้เป็นเหตุผลที่สำคัญที่สุดครับ บุญและบาปที่เราทำไว้ในอดีตชาติ เปรียบเหมือนพลังงานสองขั้วที่คอยต่อสู้กันอยู่ในตัวเรา บางครั้งบุญที่เราทำมามากในอดีตชาติ แต่หากในชาติที่ใกล้ ๆ กันนั้น เราได้ทำบาปหนักไว้ บาปนั้นก็จะส่งผลก่อน และบดบังรัศมีของบุญกุศลเอาไว้ทำให้แม้เราจะมีบุญมากแค่ไหน แต่บาปที่ทำไว้ก็เข้ามาตัดรอน จนชีวิตต้องประสบกับความลำบาก ตัวอย่างในพระไตรปิฎกมีเรื่องราวของพระโมคคัลลานะ อัครสาวกเบื้องซ้ายของพระพุทธเจ้า ท่านเป็นผู้มีฤทธิ์มากที่สุดในบรรดาพระสาวก มีบุญบารมีที่ยิ่งใหญ่ แต่ในบั้นปลายชีวิต ท่านกลับต้องมรณภาพด้วยการถูกโจรทุบตีจนร่างกายแหลกเหลว นั่นก็เพราะว่าในอดีตชาติที่ไกลโพ้น ท่านเคยทำร้ายบุพการี จนบาปนั้นได้ตามมาส่งผลในชาตินี้ แม้ท่านจะบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วก็ตาม 3. เกิดมาลำบากเพราะมีบุญวาสนามาก เกิดมาชาตินี้ลำบาก เพราะเรากำลังสร้างบารมีเพื่อบรรลุมรรคผล ความทุกข์คือครูที่พาเราสู่ความพ้นทุกข์ ในทางพระพุทธศาสนาเชื่อว่า การจะบรรลุธรรมได้นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ผู้ที่ปรารถนาจะหลุดพ้นจากสังสารวัฏต้องสั่งสมบารมีมาอย่างยาวนาน และความทุกข์นี่แหละครับ ที่เป็นเหมือนเบ้าหลอมที่จะช่วยให้เราแข็งแกร่งขึ้น ความลำบากสอนให้เรามีความอดทนและไม่ประมาท เมื่อชีวิตไม่ได้มาง่ายๆ เราจะรู้จักคุณค่าของทุกสิ่งทุกอย่าง เราจะเข้าใจถึงความสำคัญของความภาคเพียร และเราจะระลึกถึงความไม่เที่ยงของสรรพสิ่งในโลก ทำให้เราไม่ประมาทในการใช้ชีวิต ความทุกข์สอนให้เรามีสติ เมื่อชีวิตราบรื่น เราอาจจะหลงระเริงไปกับความสุขชั่วคราว แต่เมื่อความทุกข์เข้ามา เราจะเริ่มตั้งคำถาม และหันกลับมาพิจารณาชีวิตของตัวเอง ทำให้เราเริ่มหันมาสนใจเรื่องของการปฏิบัติธรรม เพื่อหาทางออกที่แท้จริงจากความทุกข์นั้น ความยากจนสอนให้เรามีความพอเพียง เมื่อเราเคยผ่านความยากจนมาแล้ว เราจะเข้าใจถึงความพอเพียง และจะไม่หลงไปกับวัตถุต่างๆ ในโลก ทำให้เราใช้ชีวิตอย่างมีสติ และรู้คุณค่าของเงินทอง ความเจ็บป่วยสอนให้เรามีปัญญา ความเจ็บป่วยทางกายสอนให้เราเห็นถึงความไม่เที่ยงของร่างกาย และความเจ็บปวดสอนให้เห็นความจริงของชีวิต ทำให้เราปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น และเข้าใกล้ความหลุดพ้นมากยิ่งขึ้น
ตัวอย่าง พระภิกษุรูปหนึ่งในสมัยพุทธกาล ซึ่งในอดีตชาติท่านเป็นผู้มีฐานะร่ำรวย แต่ก็ยังปรารถนาที่จะบรรลุมรรคผลนิพพาน ท่านจึงขอให้พระปัจเจกพุทธเจ้า มอบของให้เป็นธรรมทาน และพระปัจเจกพุทธเจ้าก็ให้คำสอนว่า ทุกข์มี แต่ทุกข์นั้นไม่ควรจะเป็นทุกข์นาน ท่านจึงต้องกลับมาเกิดในชาติภพที่ยากจน เพื่อที่จะได้เรียนรู้ความทุกข์และเข้าถึงธรรมะในที่สุด ดังนั้นทุกความลำบากที่เราเผชิญอยู่ในชาตินี้ไม่ได้เกิดขึ้นมาอย่างไร้เหตุผลครับ แต่บางทีมันอาจจะเป็นเส้นทางที่ถูกกำหนดมา เพื่อให้เราได้สร้างบารมี และเป็นครูที่จะสอนให้เราเข้าถึงพระนิพพานก็เป็นได้ ขอให้ทุกคนมีกำลังใจที่จะสู้ต่อไป และขอให้ทุกท่านจงเปลี่ยนความลำบากให้เป็นโอกาสในการสร้างบุญบารมีนะครับ ถ้าชอบเรื่องราวที่สร้างกำลังใจ และให้ข้อคิดดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องลูกซอ HOLIDAY ไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในบทความหน้า สวัสดีครับ